สวัสดีครับพบกับอันท่อรถไถซิ่ง เหมือนเดิมพี่น้องสายซิ่งสายลั่นสายแรงทั่วไทย จัดไปครับ FC หลายๆท่านครับวันนี้ส่งงานเหมือนเดิมครับ
เต็มระบบโลดเจ้า
ส่งงานเหมือนเดิมกลางทุ่งนาเลยครับดูครับ
ยัง พาเหรียญจะมา
ส่งถึงที่ครับ
หาเหรียญบ่เคยเห็นอยู่
ใกล้ๆเรา จัดให้พี่น้อง
แย่อยู่
FC อันท่อรถไถซิ่งครับวันนี้ส่งงานชุดค้ำซิ่ง ตระกูล L Series เหมือนเดิมครับ L4018 SP ครับ Special ครับตระกูล L Series ก่อนอื่นก็ฝากช่องทางนะครับในการสั่งซื้อสินค้าค่ายอันท่อรถไถซิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โทรสายตรงได้เลยครับ 0634566452 ครับ หรือจะเข้าไปในแอป Lazada แอป Shopee ครับ กดสั่งซื้อกดยืนยันคำสั่งซื้อได้เลยครับสำหรับ ชุดค้ำซิ่งชุดท่อซิ่งนะครับ อะไรแต่งซิ่งสำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นงานไทเทครับสแตนเลส304ปลอดสนิมครับได้สีสวยๆเลย ช่วงนี้งานได้สีกำลังมาแรงครับ
ทั้งท่อทั้งหยังใส่ไว้น้ำในท่อกับแม่นของเจ้าเบิดเด้
ได้สีแล้วมันงาม
งานได้สีมาแรงครับช่วงนี้ งานเนียนๆยัดปอก2ชั้นนะครับไม่ใช่ว่าสายฟ้าเฉยๆนะครับเนี่ยดูครับ ที่แบรนด์อันท่อรถไถซิ่งครับ รอยเชื่อมรอยต่อเนียนๆไปเลยครับพี่น้อง FC อันท่อรถไถซิ่ง
เอาแบบมันถือก็ยิบมาให้มันเลย
สวยๆครับ งานได้สีเกรดพรีเมียมครับสีสด ใหม่การันตีสินค้าโดยค่ายอันท่อรถไถซิ่งครับ
ลายเดียวกันกับท่อเลยเป็นขืนท่อกันเลย
นี่แหละแย่แล้วก็ไม่ต้องใส่
สงสัย
ก่อนอื่นก็ขันหัวจอยด้านบนก่อนนะครับบนหลังคาครับ อุปกรณ์พร้อมครบชุดนะครับแถมให้ครับจะมีน็อตหกเหลี่ยมนะ
แถมว่าแถมมาน้ำรถบ่ แถมมาน้ำรถ
น็อตดำ2ตัวครับด้านบน ซ้ายขวานะครับ L Series MU Series
ของแถมไม่ได้ใช้ยาง
ลูกน้องเน่งนี่เฮ้ย
M Series ครับใส่ได้หมดครับ
สร้างเน่ง ลูกน้องสร้างเน่งแม่น
ส่งงาน กลางทุ่งนาเลยครับวันนี้
มันไปกินของลิ้นก็ได้อยู่ตอนปีนึง
เบิ่งเดี๋ยวบักแซมเอิ้นมันได้เห็นมันบอก เบสบักกะปาดมันนั่น
ตระกูล
ปาดมันนั่น มันเป็นเพื่อนกันไหมเพื่อนรักกันแม่น
L4018 ครับ จะมีเหล็กฉาก
เออ ไปเห็นกันแม่นมันนั่นมันบักกะปาดวะ
ตรงราวบันไดนะครับเพื่อรองรับ
เออมึงลงมาเบิ่งนะมานะ วิ่งว่า
ตัวหัวจอยนะครับ
มึงขับขึ้นมาให้กูก่อน
เนี่ย
เฮ้ยกระปันลีตัวนี้นะ
ตรงน็อต
หาขวางเลยเกี่ยว
รูบันไดครับคลายออกตัวหนึ่งเราจะมีน็อตดำสั้นให้นะครับขันเข้าตรงรูบันไดเลย เป็นเหล็กฉากเพื่อที่จะรองรับกับตัวหัวจอยตัวค้ำหลังคาครับตัว L4018 3618 ครับ 4018 45 47 พวกนี้ต้องมีเหล็กฉากครับ ถ้าเป็น 5018 ไม่มีเหล็กฉากฝั่งนี้นะครับขันเข้ารูบันไดเลย ไม่แกะกล่องครับ L4018 ใหม่ๆเลย
เดือนหนึ่งเดียวเขาทำให้แต่ทาง
หามือหกมือ
ทะเบียนยังไม่ได้ครับ
เกี่ยวข้องเรียกว่า
แกะกล่องแกะกล่องครับ
ตัวผู้เป็นบาทคือแซมบอกแซมผู้เป็นบาทของสุด
ยังไม่ถึง 15 ชั่วโมงเลยครับนี่สวยๆใช้น้ำมัน
อื่นก็ได้ก็บอกแซม
B20 ได้ครับ
ตัวก็เห็น
ตระกูล
มันไหวอ้อมไปเพื่อเขาว่ามันส่วน
บัว
L4018 SP ตัวใหม่
แล้วเจ้าเขาตัวเบิ้งเด้อ
มันมูจักบักอันนั้นดอก
เร็วแรงครับ
จักบักแซมดอก
มันบ่รู้จักดี
แซมมันคนจัน ของแท้ที่แซม
มันแต่งรถคือเฮาว่าซั่น บ่แต่งรถเขาก็บ่จักมันดอก รถบักบะนั่นใส่น็อตใส่เท่เบิดเลย อ้ายเห็นอยู่นั่นมันน่ะแหม
ครับ
ออกไปหั่นแหมหาหน้าลงบ่ม
สายซิ่งสายลั่นสายแรงทั่วไทย
ท่อเจ้าบ่เว้าบ่นี่ท่อเจ้ามาแหมท่อก็ท่อเจ้าเด้
ต้องจัดครับ ต้องจัดครับช่วงนี้
ใส่ครับพูดเลยใส่หลายๆบ่มัน
ฝ่าพาวฝ่าพา
ใส่เหมือนฮอดน็อตหล่อน็อตหล่อน็อตโตรถไหม
ช่วงนาปังเสร็จ ใกล้ฤดูนาปีนะครับ
ใส่เบิดเลย
ต่อไปก็จะเข้าฤดูนาปีครับ
ใส่ซ้ำนี่รถไถมันจะงาม
ไถดะครับ เก็บงานไถกบฟางครับได้หมดครับ
ไอ้หอดเมีย
ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของอันท่อไถซิ่งเหมือนเดิมนะครับ
การยืด
ไอ้ดะ
แย่
งานไทเทครับชุดลั่นกลางเสียงกลางแบบโชว์พัก ใช้สีเต็มใบนะครับสวยๆเลย
เขาอยู่เห็นฝุ่งดงแล้วเลยผ้าบาน
งานเนียนๆไปเลย
ว่าออกมาใส่อยู่นี่ผมเนี่ย ออกมา
อีกข้างครับอีกข้างหนึ่งนะครับ
คันนี้ตัวขึ้นมาอยู่
ต้องใช้เหล็ก
มันก็ยังอยู่มันก็ยังอยู่
รูปตัว L ครับตัวนี้รูปตัว L
นี่ขึ้นมาอยู่
พวกเจ้าแม่ พวกเจ้าออกมาไกลอยู่ดิผมว่า
ฮะ ใกล้แล้วนี่
ไกล
ใกล้
ไกลอยู่สิ
ใกล้นี่
น้ำของแกนมันจะอยู่นี่
รูปตัว L อย่างนี้นะครับเพื่อที่จะรองรับ
นี่แหละไอ้ว่าใกล้สงกรานต์
คลายน็อตตัวเดิมตัวนี้ออกนะครับเนี่ย เพื่อรองรับตัว เหล็กรูปตัว L เพื่อรองรับหัวจอยนะครับเนี่ยใต้เบรกใต้เบรกครับ
เจ้าของแล้วเจ้าของตัวต้องขี่รถกลับใต้รถเจ้าของเมียผม
ใส่ง่ายครับประกอบง่ายสำหรับกายอันทอรถไถซิ่ง
ที่ตรงนี้มันเป็นดินแดงเนาะ
งานเทๆครับวันนี้ส่งงานไทเท
ท้ายบัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดลาดยางแบบเนาะ
สวยๆสีสด สดใหม่
พี่นาครับเนี่ยบอกอะไรเป็นสสผู้แทนเขาต้องถือไปสุดคอนกรีตดี
รอยเชื่อมรอยต่อครับเนียนๆไปเลย
ตายมันคือจมเลย
นี่สงขลามึงจะหมู่บ้านนี่คัน
ตัวฉันคอยมา
งานสวยๆขันน็อต
มันเหมางานมั้งจะหมู่บ้าน
งานเกรดพรีเมียมครับสำหรับ
โยนถามให้มันดู
งานไทเทของอันท่อรถไถซิ่งครับ
เสียงดังขั้นหมู่บ้านเนี่ยจังเสียงดังคือทอเขาเลย
ประกอบทุกชิ้น เข้าอย่าเพิ่งขยับให้แน่นนะครับทุกตัวคลาย อย่าเพิ่งขันให้แน่นนะครับทุกตัวคลายให้หมดปรับให้ตั้งฉากนะครับทีนี้ก็เริ่ม ไล่ระดับครับเช็คข้างหน้าก่อนนะครับพี่น้อง FC เช็คความ balance ซ้ายขวานะครับเนี่ย ช่างอมก็เริ่มไล่ขันน็อตให้แน่นแล้วครับทุกตัวทุกจุดครับ ปรับตั้งฉากให้แน่นเลย ครับ ให้แน่นเลยครับปรับตั้งฉากเลยทีนี้ ซ้ายขวานะครับ ขันแน่นๆให้ตึงมือเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไล่จากด้านบนเลยครับโอเคซ้ายขวานะครับ งานเทๆสวยๆครับ ชุดค้ำซิ่งอะไรแต่งซิ่ง
อ๋อฮะ ทำนี่ละ
ชุดค้ำซิ่งอะไรแต่ง
เดี๋ยวเขาเล่นเด้อเขาเล่น
ซิ่งชุดท่อซิ่ง
ไปสายจักหน่อยตาเขา
ไล่จากบนลงล่างเลยนะครับทุกตัวทุกชิ้นเลยทีนี้ ขันให้แน่นให้ตึงมือครับทุกจุดเลยนะครับเนี่ย เหล็กฉากก็จะยึดประมาณนี้ครับสำหรับตระกูล L40 36 47 45 ต้องใช้เหล็กฉากเพื่อที่จะรองรับกับตัวหัวจอยด้านข้างลักษณะนี้นะครับเนี่ยตัวขา ตัวด้านขวามือครับทุก ตระกูล L Series ต้องมีตัวนี้นะครับ เหล็กรูปตัว L เพื่อใส่กับคลายน็อตตัวใต้เบรกตัวนี้นะครับเนี่ยน็อตใหญ่คลายออกแล้วตัว รูปตัว L ขันเข้านะครับให้แน่นเลยเพื่อที่จะรองรับกับหัวจอยอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จครับ FC หลายๆท่านก็ ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับอันท่อรถไถซิ่งนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆครับให้พี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับ ล็อก ทุกตัวให้แน่นเลยทุกจุดนะครับบนล่างซ้ายขวา บีบน็อต เข้าให้แน่นเลยนะครับเนี่ย บีบเข้าหากันอย่างนี้เลยแน่นๆเลยสองข้าง โอเคครับ เนี่ยอย่าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับอย่าให้มีช่องว่างนะครับเนี่ยจะสั่นได้เวลาใช้งานนะครับ รอยเชื่อมรอยต่อครับ ถ้าเป็นค่ายเราลิขสิทธิ์เฉพาะเราเลยก็จะเป็นน็อตเกลียวในนะน็อตเกลียวในอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้ประกับยึดนะครับ รับประกันความแข็งแรงครับตัวนี้เป็นน็อตเกลียวในเลย เพื่อที่จะรองรับกับหัวตัวหัวจอยนะครับไม่ได้ใช้ประกับนะครับถ้าใช้ประกับ นานๆไปมันจะคลายน็อตได้นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเกลียวในเลย หนาๆเหลือๆเลยยัดปลอกสองชั้นครับดูครับ งานเราจะเป็นงานถ้าเป็นเพิ่มความแข็งแรงก็คือยัดปลอกสองชั้นก็เหมือนตัวค้ำคาดหน้าครับเป็นยัดปลอกสองชั้นเหมือนเดิมนะครับ ตีแบนอันท่อรถไถซิ่งให้เลยครับ ล็อกตัวนี้ครับให้แนบเลยคู่กันเลยนะครับนี่เดี๋ยวช่างโอมจัดให้ กันน็อตคลายเวลาใช้งานจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ การค้ำโครงหลังคา การหลังคาแตกได้ครับถ้าเป็นตัว ค้ำหลังคาค้ำยันหลังคาตัวนี้นะครับสำหรับ สินค้าอันท่อรถไถซิ่งให้แนบเลยครับให้แน่นๆเลยครับ โอเค เนี่ย สองตัวบนล่างครับนี่ ขันแนบบนแนบตัวกลางเลยครับให้แนบให้ชิดเลย งานเทซีสวยๆครับ เราส่งให้ฟรีครับพร้อมติดตั้งครับไม่เกิน60 กิโลเมตรออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ สนใจก็ทักได้เลยที่แฟนเพจ Facebook อันท่อรถไถซิ่ง by ALEX ท่อซิ่ง หรือจะโทรสายตรงได้เลยครับ 0634566452 หรือจะเข้าไปในแอป Lazada แอป Shopee ครับกดสั่งซื้อกดยืนยันคำสั่งซื้อได้เลย ทีนี้ก็เริ่มล็อก ตัวเกลียวล็อกนะตัวนี้ด้านในนะครับเนี่ยทุกตัวเลยทุกจุดทุกจุดให้แน่น ก็ถือว่าเสร็จครับโอเคครับ แต่ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีหนึ่งครับสำหรับ เพื่อทำคลิปดีๆให้กับอันท่อรถไถซิ่งให้พี่น้องได้ดูกัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ